สวัสดีค่ะ วันนี้พามาปั่นน้ำสลัดครีมซีฟู้ดนะคะ สูตรนี้เป็นสูตรน้ำมันรำข้าวแล้วก็ใช้มะนาวสดค่ะ วัตถุดิบก็จะมีกระเทียมนะคะพริกค่ะ ผักชีนะคะ อันนี้ปั่นรวมๆกันนะคะ ปั่นแบบหยาบๆก่อนนะคะ เพื่อที่เราจะเตรียมไว้ใส่ในน้ำสลัดค่ะ ต่อไปก็ปั่นวัตถุดิบนะคะให้เข้ากัน ตรงนี้จะเป็นเบสที่เป็นสลัดครีมก่อนนะคะ หลังจากนั้นก็เติมพริกลงไปเพื่อที่จะทำให้เป็นรสชาติของครีมซีฟู้ดค่ะ จะออกเปรี้ยวนิดๆนะคะ เผ็ดหน่อยๆ รสชาติกลมกล่อมกำลังดีเลยค่ะ ปั่นให้ละเอียดเลยนะคะ เสร็จแล้วเราก็จะได้น้ำสลัดข้นๆ อร่อยๆ ค่ะ